วิธีสมัคร Binance เว็บเทรดอันดับหนึ่งของโลกด้วยมือถือ กดมุมขวาล่างลูกศรตรงนี้ กดลิงก์สมัครตรงนี้ จะมาหน้าการสร้างบัญชี จะมีให้เลือกลงทะเบียนด้วยอีเมล mobile ก็คือมือถือ ผมเลือกที่จะลงทะเบียนด้วยมือถือ ใส่ประเทศไทย หมายเลขเบอร์โทร 10 หลัก รหัสผ่านตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก อักขระ ใส่ตัวเลขติดต่อกัน ห้ามเว้นวรรค ถ้าขึ้นแข็งแรงแบบนี้แสดงว่าใช้ได้ กดยอมรับ จากนั้นก็กดสร้างบัญชี หน้าถัดมากดเลื่อนจิ๊กซอว์ให้ตรงกัน จะมาหน้านี้ Binance จะส่งรหัส OTP มาให้เราทางข้อความ เราก็เอารหัส OTP 6 หลัก 6 หลักไปใส่ เมื่อใส่เสร็จก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เมื่อเข้าสู่หน้านี้เสร็จเราก็จะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน กดที่ Store พิมพ์หา Binance แอปนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย ทำการดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็เปิดแอปขึ้นมา จะมาหน้านี้ให้เราใส่เบอร์มือถือที่เราสมัครเข้าไป ใส่รหัสผ่าน กดมุมขวาล่างถัดไป จะมาหน้านี้เลื่อนจิ๊กซอว์ให้อยู่ตรงกัน หน้าถัดมากดส่งโค้ด ระบบจะส่งรหัส OTP มาให้เรา กรอกใส่ตรงนี้ กดตกลง จากนั้นจะเข้าสู่หน้าแรก เป็นการสมัครเสร็จเรียบร้อย การ KYC จะกดตรงนี้ตรงรูป กดมุมขวาบนตรงนี้ของเรานะครับสำหรับคนที่สะดวกในการทำ KYC เลย หรือใครยังไม่พร้อมก็สมัครไว้ก่อนได้ KYC ตอนไหนก็ได้ที่เราว่างๆ ในการสมัครก็ประมาณนี้นะครับ